นี่คือไข่สายร้อยนะครับตัวนี้นะครับ
เอามือสวิงเร็ว
ต้องได้งั้นเลยดิ
รู้จักกันแล้วไม่ใช่เหรอ โวยวายอีกเสียแค่สิบบาทเอง
อุ้ย
เล็กไปหน่อยนะครับตัวนี้นะครับ ไข่ตีเปี้ยอีกแล้วครับเมื่อกี้นี้เปี้ยอีกแล้ว ไอ้ป๊อกไอ้ป๊อก เฮ้ยขาดบ่อยแล้วเว้ย
นั่นละ
เก้า หมายเลขหก หมายเลขหกของนิกกี้นะครับตอนนี้นิกกี้นำอึ่งไข่ถึงสายสามร้อยนะครับ อึ่งไข่สายห้าร้อย อึ่งไข่ถึงสายสามร้อยนะครับ ตัวนี้สู้น้ำนะครับบางบ่อสู้น้ำนะครับ
แต่ปลาบึกอะเยอะ
รอน้ำหนักนะครับน้ำมาเต็มที่ น้ำหนัก
เย็นๆค่อยๆเล่น
ดูน้ำหนักก่อนนะครับ จุดเจ็ดแปดนะครับจดบัตรครับขึ้นมาเป็นที่หนึ่งนะครับตอนนี้นะครับ หนึ่งจุดเจ็ดแปดสองเก้าโดนแก๊งแล้ว เบอร์สามสิบเอ็ดนะครับอึ่งไข่ถึงสายสองร้อยนะครับ ไข่ถึงสายสองร้อยนะครับ
หกโล
ไปเลยหกโลอ่ะ
ไปไปทางสวิงกันแหละ ไปเก็บตรงไหนก็ได้
เบอร์สามสิบเอ็ดนะครับรอน้ำหนักนะครับ
ขึ้นช่างเลย
กรอกน้ำนะกรอกน้ำ
ตัวเนี้ย
ตัวนี้สู้น้ำนะ
ทำไซส์รองเนี่ย
นำใจลอง
เขาบอกเอาหกโล
ลุงน้อยนะครับเบอร์สี่นะครับลุ้นปลาใหญ่นะครับ
ปลาเมื่อกี้มันใช้หกโล
ตะคริวแดกไอ้เหี้ยปลาหกโลตะคริวแดก
ครับที่หนึ่งสี่
ไอเนี่ย
อะไรของมึงเนี่ย
จุดหกโลนะปลาใหญ่นะครับตัวนี้ดูน้ำหนักนะครับ
ไอเนี่ย ไอเนี่ยประมาณเกือบเจ็ดโลอ่ะ
สอง
หก
ฮาวนั่นแหละฮาว เอาเอา
แปดจุดสองศูนย์นะขึ้นมา
เอางี้เอางี้
แปดโลกว่า
เป็นที่สองนะครับตอนนี้นะครับหมายเลขสี่ลุงน้อย
ไม่ได้ปะทะน้ำเนี่ย
ไม่เอา ห้าโอ๊ตนะจ๊ะ ต้อมรอรับปลาเขาช่างก่อน ต้อมรอรับปลาเขาช่างก่อน
ไม่มีอะไรเลย
โอ้ยังตามไปกิน
หามาใหม่
ไปถึงสายสามร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นปลาบึกนะครับปลาบึกน้อยนะครับ ลุ้นปลาสามกิโลนะครับตัวนี้ ตัวนี้ชนเลยนะครับปลาบึกน้อยนะครับ
มึงนี่ก็หาแต่ปลาบึกเนาะ แต่แม่งเยอะจัดจริงๆ
ชนเลยชนเลย
เหรอ
ดูน้ำหนักตัวนี้นะครับหมายเลขสี่นะครับโดยลุงน้อยแอร์นะครับ ร้นแล้วครับร้นแล้ว
โดนแล้ว
สามจุดหนึ่งแปดนะครับ ฮัลโหลโหลเอาละครับ เบอร์สี่นะครับช่างปลาเบอร์สี่นะครับลุงน้อยนะครับ ตอนนี้ฝนตกนะครับ รอน้ำหนักนะครับดูตัวนี้นะครับเบอร์สี่ลุงน้อยแอร์นะครับคือช่วงที่ ขึ้นช่างครับ รอแป๊บนะครับ
ยังยังยังเอาเอา
ดูปลาตัวนี้นะครับ หนึ่งจุดเก้าแปดนะครับ หนึ่งจุดเก้าแปดขึ้นมาเปลี่ยนหนักอึ่งไข่นะครับถึงสายสามร้อยนะครับ
ปลาสามโล สามโล ร้อย
ลุงน้อยแอร์นะครับมาถึงไข่ถึงสายสามร้อยนะครับ
ดีนะเสื้อผลใส่นี่เลย
ตอนนี้ไข่หนึ่งสายสามร้อยเปลี่ยนน้ำหนักนะครับหนึ่งจุดเก้าแปดนะครับ
เรียบร้อยเลยได้แล้วเลย
มากับฝนนะครับ
นี่มันอยู่ข้างใน
ร้อยนะครับของ
เนี่ยมันอยู่ข้างในไป
ที่ รัสต้าหนึ่งไข่สดนะครับ สายกันหรือเปล่า
เอ๊ะตัวตามมันอยู่ไหนอ่ะ อยู่ในกระเป๋าอะเป็น
ตัวสาย นะครับขอตัดนะครับ
เนี่ยแล้วก็งี้ว่ามัน
เพราะว่าถ้าบอกค่อนข้างไม่ถูกนะครับรักษาปลาให้เขาไม่ถูก ก่อนนะ ปลาไซลองเดินมาทั่งอีกหนึ่งตัวนะครับของลุงโถบึงมารวยนะครับตอนนี้เดินมาเองนะครับระวังลื่นล้มนะลุงนะ ลื่นนะครับ ปลาไซลองนะครับ กองหิ้วมาโดยน้องเจมนะครับ หาจุ่มได้สบาย ขอบคุณลุงโถมากๆนะครับเป็นลุงมาเป็นตัวแรกนะครับ
สามก็ใหญ่ไป
เออวันไม่อยู่อ่ะ มันไม่สวยนะเนี่ย
น่ะโลไม่โลแปดก็โลแปดกว่า
นะครับตัวนี้กดนะครับ
ใช่ใกล้เคียงเลยอ่ะ
ของลุงน้อยชนนะครับดูที่จอนะครับ
ตัวแล้ว
นิกกี้ใหญ่กว่า โอ้โหติดนี่เอง
รอล็อก
โอ้โหตีไปนู่นเลย
ล็อกแล้วหนึ่งจุดเจ็ดแปดนะครับขึ้นมาเป็นตัวนำนะครับตอนนี้นะครับของลุงน้อยนะครับ
เออเอาชโลมขึ้นมาเลย
ปลาไซส์เอกนะครับ เบอร์สี่นะครับ
มีเจ็ดสองอ่ะ ปลาสวยอ่ะ ยังจะปล่อยกันอีก
อึ่งไข่นำถึงสายสามร้อยนะครับ หนึ่งจุดเจ็ดแปดนะครับ
เจ็ดแปดหรือเจ็ดสอง
เจ็ดแปดจ้ะหนึ่งจุดเจ็ดแปด
ปลาบึกหายหายไปไหนเนี่ย
นี้นิกกี้นะครับนิกกี้
นี่นี่นี่วิ่งไปแล้วเร็วเร็ว
ศูนย์เจ็ดนะครับล้นไปนิดนึงนะครับ
หลันคุบขวา
นี้ก็มาลุ้นไซส์รองนะครับ ทีมงานบูมาลีนนะครับตกปลาเป็นน้องแบงค์นะครับ น้องแบงค์บูมาลีนฝั่งเพชรนะครับ ผู้ปลาไซส์รองนะตอนนี้ก็เป็นผู้นำนะครับผู้นำปลาไซส์รองนะครับ
เออ สวยลุงน้อย
ไม่รู้ว่าตัวนี้ไม่มีหรอกโก้
โอ้ยกองไปเลย
ไม่มีอะไรนะครับหกจุดสี่กว่าๆนะครับ
ทำไมพี่ลูก ฮะน้อยกรอกหน่อยนึง
นี่เบอร์สี่นะครับเบอร์สี่ของลุงน้อยนะครับ
เนี่ยแก
เบอร์สี่นะครับลุงน้อยแอร์นะครับมีอึ่งไข่ถึงสายสามร้อยนะครับ
แกแกแกจุ๋มเปล่า แกจุ๋มเปล่า
อึ่งไข่ถึงสายสามร้อยนะตัวนี้ตัดสินใจก่อนนะครับ
จุ่มจุ่ม
กรอกนะครับ
จุ่มเออเอา
กรอกน้ำนะครับ หมายเลขสี่นะครับกรอกน้ำรอน้ำหนักนะครับ
ปลามันสั้นไงแต่มันอ้วน
ตายด้วยมือตัวเองเลยนะ มาแล้วนะรอน้ำหนักนะหมายเลขสี่น้ำเต็มระบบ รอน้ำหนักครับ เล็กไปนะครับหนึ่งจุดหกเจ็ด
มันต้องเบอร์เล็กกว่านี้นี่เบอร์ใหญ่ไป
รอน้ำหนักครับตอนนี้นะครับ แล้วรอน้ำหนัก
วงวงแดงแล้ววงระวังเปียกนะ
สี่สามนะครับ ตอนนี้บ่ายสองโมงสามนาทีนะครับมีเวลาอีกสองชั่วโมงนะครับ กรณีถ้าไฟดับนะไฟดับใกล้ๆเวลาที่กำหนดเวลานะครับ ขอทดเวลาออกไปให้นะครับรอไฟติดนะครับ
นะ ใส่หมวกไว้บ๊อบใส่หมวกไว้
สิบหกนะครับ กรอกน้ำนะครับตัวนี้ ที่กรอกน้ำเต็มระบบนะครับ ประกัน สองจุดห้าศูนย์ครับเล็กไปนะครับ ของลุงน้อยนะครับเบอร์สี่นะครับ เบอร์สี่ เบอร์สี่มาลุ้นปลาสามกิโลนะครับตอนนี้เป็นผู้นำอุ่นไข่อยู่นะลุงน้อยนะครับแต่ต้องมาลุ้นปลาสามกิโลอีกหนึ่งตัวนะครับ
ออฟขันวางไว้หน้าเลยออฟเออ
ขึ้นเลยนะครับตัวนี้นะครับ
หย่อนสายหน่อยหย่อนสายหน่อยไม่ต้องตึงมาก
เล็กไปนะครับสองจุดแปดศูนย์